สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาลงลึกในข้อมูลของบริษัท Curtiss-Wright Corporation หรือ CW นะครับ จากมุมมองการลงทุน ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งบทความรายงานผลประกอบการล่าสุด แล้วก็บันทึกต่างๆ ที่น่าสนใจทีเดียว คือแหล่งข้อมูลเหล่านี้มันให้ภาพที่ค่อนข้างครบนะครับ ตั้งแต่เรื่องตัวเลขผลประกอบการที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย ไปจนถึงโมเดลธุรกิจ จุดแข็งหรือที่เรียกว่า moat นะครับ แล้วก็คู่แข่ง แนวโน้มธุรกิจระยะยาว แล้วก็แน่นอนความเสี่ยงที่ต้องจับตาดู รวมไปถึงว่าหุ้นแบบนี้น่าจะเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหน เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมากลั่นกรองข้อมูลทั้งหมดนี้กัน ให้เห็นภาพชัดๆ เกี่ยวกับแก่นของธุรกิจ CW แล้วก็ศักยภาพของบริษัทตามข้อมูลที่เรามีอยู่ มาดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง จุดแรกที่ดูเด่นออกมาเลยนะครับ คือผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 ที่เพิ่งประกาศออกมา ตัวเลขนี้น่าสนใจมาก รายได้อยู่ที่ 877 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 12%เทียบกับปีก่อน ถือว่าเป็นการเติบโตที่แข็งแรงมากนะครับ
ใช่ค่ะ การเติบโตระดับ 12%ในช่วงนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าที่น่าสนใจยิ่งกว่าตัวรายได้ก็คือเรื่องกำไรกับการดำเนินงานค่ะ อยู่ที่ 156 ล้านดอลลาร์ โตขึ้นตั้ง 20%นะคะ อันนี้มันบอกว่าไม่ใช่แค่ขายดีขึ้นนะ แต่บริษัททำกำไรเก่งขึ้นด้วย ดูจากอัตรากำไรจากการดำเนินงาน หรือ operating margin ก็ขยับขึ้นมาเป็น 17.8%เพิ่มขึ้น 1.4%ค่ะ
โอ้โห หมายความว่าขายของเท่าเดิม แต่เหลือกำไรมากขึ้นว่างั้นเถอะครับ แล้วตัวเลขกำไรต่อหุ้นล่ะครับ เห็นว่าก็ดีเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ Margin ที่เพิ่มขึ้นนี่เป็นสัญญาณที่ดีมากเลย มันบอกถึงประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้น ส่วนกำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงแล้วหรือ adjusted EPS อันนี้ก็น่าทึ่งเลยค่ะ พุ่งไป 3.23 ดอลลาร์ โตถึง 21%เลยนะคะ
21%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ การที่ EPS โตเร็วกว่ารายได้กับกำไรจากการดำเนินงานเนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจากการบริหารจัดการที่ดี แล้วก็อาจจะมีผลจากการซื้อหุ้นคืนด้วยค่ะ ที่บริษัทเขาทำต่อเนื่อง อันนี้ก็ช่วยหนุน EPS ได้
ครับ ตัวเลขผลประกอบการดูดีมากจริง ๆ และถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ มีสัญญาณอะไรบอกแนวโน้มบ้างไหม อย่างเรื่องยอดคำสั่งซื้อ ผมเห็นข้อมูลอยู่
อ๋อค่ะ เรื่องยอดคำสั่งซื้อหรือ backlog อันนี้เป็นตัวชี้วัดสำคัญมากสำหรับธุรกิจแบบนี้นะคะ ยอด backlog ของ CW ตอนสิ้นไตรมาสที่ 2 เนี่ย เพิ่มขึ้น 12%จากปีก่อน ก็ถือว่าสูงทีเดียวค่ะ การมี backlog เยอะๆ มันก็เหมือนมีงานในมือรออยู่แล้ว ช่วยให้รายได้ในอนาคตค่อนข้างนิ่งขึ้นค่ะ
แล้วเหมือนจะมียอดสั่งซื้อใหม่เข้ามาด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ ในไตรมาส 2 มี new orders เข้ามาถึง 1,000 ล้านดอลลาร์ทำให้อัตราส่วนยอดสั่งซื้อใหม่ต่อรายได้ หรือ book to bill เนี่ย อยู่ที่ประมาณ 1.14 เท่า
1.14 นี่คือดีเลยใช่ไหมครับ
ดีมากค่ะ การที่ค่านี้มันสูงกว่า 1 อย่างชัดเจนเนี่ย มันบอกว่าความต้องการสินค้าบริการของ CW ยังโตต่อเนื่อง แล้ว backlog ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีก เป็นสัญญาณบวกมาก ๆ ค่ะสำหรับการเติบโตในระยะต่อไป
นอกจากเรื่องรายได้คำสั่งซื้อแล้วกระแสเงินสดเป็นไงบ้างครับ อันนี้ก็สำคัญมาก
สำคัญมากค่ะ แล้ว CW ก็ทำได้ดีนะคะ กระแสเงินสดอิสระหรือ Free Cash Flow FCF ในไตรมาส 2 เพิ่มขึ้น 17%เป็น 117 ล้านดอลลาร์ FCF ที่แข็งแกร่งเนี่ยมันสะท้อนว่าบริษัทเก่งในการสร้างเงินสดจริง ๆ หลังหักเงินลงทุนที่จำเป็นไปแล้ว เงินสดตรงนี้ล่ะค่ะ ที่เอาไปต่อยอดได้
อย่างเช่นเอาไปคืนผู้ถือหุ้น
ถูกต้องค่ะ ซึ่ง CW ก็ทำแบบนั้นเลย มีประกาศเพิ่มวงเงินซื้อหุ้นคืนอีก 200 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ประกาศเพิ่มเงินปันผลต่อหุ้นอีก 14%ด้วยค่ะ การคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นสม่ำเสมอ แถมเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ บวกกับ FCF ที่ดีเนี่ย เป็นสิ่งที่นักลงทุนระยะยาวชอบนะคะ มันสะท้อนความมั่นคงทางการเงิน แล้วก็ความเชื่อมั่นของผู้บริหารด้วยค่ะ
เข้าใจภาพรวมการเงินแล้วครับ ทีนี้มาดูตัวธุรกิจกันบ้าง CW นี่เขาทำอะไรกันแน่ครับ เห็นว่าแบ่งเป็น 3 ส่วนหลัก
ส่วนระบบต่างๆ ที่ใช้ในอุตสาหกรรมการบิน ทั้งพาณิชย์ ทั้งการทหาร แล้วก็พวกอุตสาหกรรมทั่วไปด้วยค่ะ เช่นพวกเซ็นเซอร์ ระบบควบคุม วาล์วปั๊ม อะไรพวกนี้ 2. Defense Electronics อันนี้จะเน้นไปที่อิเล็กทรอนิกส์ทางทหารแบบขั้นสูงเลยค่ะ เช่น ระบบคอมพิวเตอร์ฝังตัว ระบบสื่อสารในสนามรบ ระบบจัดการข้อมูล 3. Naval and Power อันนี้เป็นส่วนที่น่าสนใจมากค่ะ เน้นเทคโนโลยีสำหรับเรือรบโดยเฉพาะเรือดำน้ำ แล้วก็เทคโนโลยีสำหรับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชิงพาณิชย์ เช่น ปั๊ม วาล์วระบบขับเคลื่อน ระบบควบคุม ที่ต้องทำงานในสภาวะที่แบบว่าต้องการความน่าเชื่อถือสูงสุด ปลอดภัยสุดๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วกลุ่ม Naval and Power นี่ดูเฉพาะทางมาก ๆ เลยนะครับ
เนี่ยมันซับซ้อนข้อกำหนดเยอะมากค่ะ เรื่องความปลอดภัยคุณภาพนี่เข้มสุดๆ การที่ CW เชี่ยวชาญตรงนี้ แล้วก็เป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดนี้ ถือเป็นจุดแข็งที่ไม่ใช่ใครจะเข้ามาแข่งง่าย ๆนะคะ มันต้องอาศัยความน่าเชื่อถือประวัติผลงานที่พิสูจน์มานาน
พูดถึงจุดแข็งหรือความได้เปรียบ ข้อมูลที่เรามีบอกว่า CW ไม่ได้ผูกขาดแบบชัดเจน แต่มีสิ่งที่เรียกว่า soft moat ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไรสำหรับ CW
ค่ะ soft moat หรือคูเมืองแบบอ่อนๆเนี่ยนะคะ คือมันไม่ใช่ความได้เปรียบที่มาจากการมีสิทธิบัตรผูกขาด หรือกฎหมายกีดกันคู่แข่งตรงๆ แต่มันเกิดจากปัจจัยอื่นที่ทำให้คู่แข่งเข้ามาแย่งตลาดได้ยากสำหรับ CWR เนี่ยดิฉันมองว่า soft moat มาจากหลายอย่างรวมกันค่ะ 1. ความเชี่ยวชาญทางเทคนิคขั้นสูง อย่างที่คุยกันไป โดยเฉพาะในตลาดเฉพาะทางหรือ niche market อย่าง naval and power หรือ defense electronics ที่ต้องการเทคโนโลยีเฉพาะมาก ๆ ความน่าเชื่อถือต้องสูงสุด การจะพัฒนาของพวกนี้ได้มันต้องใช้เวลา ใช้เงิน ใช้ความรู้ที่สะสมมานานค่ะ 2. ความสัมพันธ์ที่ฝังรากลึกกับลูกค้า โดยเฉพาะลูกค้ารายใหญ่อย่างกองทัพสหรัฐ หรือผู้ผลิตเครื่องบินรายใหญ่ โครงการพวกนี้มักเป็นสัญญายาวๆ การจะเปลี่ยนเจ้ากลางคันมันยากมากค่ะ High switching cost เพราะมันเกี่ยวกับระบบ ความปลอดภัย มาตรฐานต่างๆ เยอะแยะไปหมด 3. กลยุทธ์ One Curtiss-Wright คือบริษัทเขาพยายามรวมความสามารถจากส่วนต่างๆ มาเสนอเป็นโซลูชันครบวงจรให้ลูกค้าทำให้ตอบโจทย์ที่ซับซ้อนได้ดีกว่าคู่แข่งที่อาจจะเก่งแค่บางอย่างค่ะ
ครับ พอเห็นภาพ soft moat ชัดขึ้น แต่ถึงจะมี moat ก็ยังต้องมีคู่แข่งอยู่ดีใช่ไหมครับ ในตลาด Aerospace and Defense นี่ การแข่งขันถือว่าดุเดือดมาก มีใครเป็นคู่แข่งหลักๆของ CW บ้างครับ
ดุเดือดจริง ๆ ค่ะ คู่แข่งรายใหญ่ในอุตสาหกรรมนี้มีเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Lockheed Martin Northrop Grumman Raytheon หรือ RTX นะคะ Boeing BAE Systems L3 Harris แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ บริษัทพวกนี้ใหญ่กว่า CW มาก ทรัพยากรเยอะกว่า สายผลิตภัณฑ์ก็กว้างกว่า
แล้ว CW จะไปสู้กับยักษ์ใหญ่พวกนี้ได้ยังไงครับเนี่ย
นี่แหละค่ะ คือจุดที่ Soft Moat เข้ามามีบทบาท CW เขาไม่ได้พยายามจะแข่งกับ Lockheed หรือ Boeing ทุกเรื่องนะคะ แต่เขาเน้นไปที่ตลาดเฉพาะกลุ่มหรือ niche market ที่ตัวเองเก่งมาก ๆ อย่างที่บอกไป พวกระบบคอมพิวเตอร์ฝังตัวที่ทนทานสูง ๆ เทคโนโลยีปั๊มวาล์วสำหรับสภาวะโหดๆในเรือดำน้ำหรือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ แม้บริษัทใหญ่อาจจะมีส่วนธุรกิจที่ทำคล้ายกัน แต่ CW มักจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางใน niche พวกนี้ลึกกว่า หรือตอบสนองความต้องการเฉพาะของลูกค้าได้ดีกว่า นี่คือวิธีที่ CW สร้างพื้นที่ของตัวเองขึ้นมา ท่ามกลางการแข่งขันที่แรงมาก ๆ ค่ะ
น่าสนใจครับ เป็นการหาจุดยืนของตัวเองในตลาดใหญ่ ทีนี้มองไปข้างหน้า แนวโน้มระยะยาวของ CW ดูเป็นยังไงบ้างครับ นอกจาก backlog ที่สูงอยู่แล้ว มีปัจจัยอะไรหนุนอีกไหม
แนวโน้มระยะยาวยังดูแข็งแกร่งนะคะ ก็มีbacklog สูงๆ หนุนอยู่แล้ว แล้วก็ Book to Bill ที่ดีด้วย นอกจากนี้เนี่ยข้อมูลยังชี้ว่าทุกส่วนธุรกิจมีการเติบโต ไม่ใช่แค่ส่วนใดส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะส่วน Naval and Power ที่โตดีแล้วก็มีเสถียรภาพสูงมาก เพราะโครงการเรือดำน้ำ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์พวกเนี้ยมันเป็นโครงการยาวๆ หลายสิบปี ไม่ค่อยผันผวนตามเศรษฐกิจระยะสั้นเท่ากับส่วนอื่นอย่างการบินพาณิชย์ค่ะ
แล้วเรื่องกลยุทธ์ล่ะครับ บริษัทมีแผนจะโตต่อไปยังไง เห็นมีคำว่า pivot to growth
ใช่ค่ะ Pivot to Growth เป็นกลยุทธ์หลักที่ CPW ใช้มาหลายปีแล้ว มันคือการปรับโครงสร้างธุรกิจ เพื่อเน้นการเติบโตที่มีคุณภาพ สร้างกำไรมากขึ้น หลักๆ ก็มี 2 ส่วนค่ะ 1. การเติบโตจากธุรกิจเดิม Organic Growth อันนี้ก็เน้นลงทุน R&D สร้างนวัตกรรม เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะช่วยเพิ่มส่วนแบ่งตลาด แล้วก็ขยายอัตรากำไร หรือ margin expansion ให้สูงขึ้น 2. การเติบโตจากการซื้อกิจการ inorganic growth หรือ M&A CPW ค่อนข้าง active นะคะ ในการเข้าซื้อกิจการขนาดเล็กถึงกลาง ที่มีเทคโนโลยีเฉพาะทางน่าสนใจ หรือมีฐานลูกค้าที่แข็งแกร่ง ซึ่งจะมาช่วยเสริมธุรกิจเดิม หรือเปิดตลาดใหม่ๆ ให้บริษัทค่ะ กลยุทธ์นี้มันแสดงให้เห็นว่า CPW ไม่ได้แค่อยู่เฉยๆนะคะ แต่พยายามสร้างการเติบโตต่อเนื่อง ทั้งจากข้างในและข้างนอก โดยเน้นไปที่ธุรกิจเทคโนโลยีสูง มีแนวโน้มกำไรดี ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการสร้าง soft moat ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ค่ะ
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆนะครับ แต่แน่นอนทุกการลงทุนมันต้องมีความเสี่ยง ข้อมูลที่เรามีระบุความเสี่ยงหลักๆของ CPW ไว้อย่างไรบ้างครับ
แน่นอนค่ะ มีความเสี่ยงที่ต้องพิจารณาเหมือนกัน หลักๆ ที่ระบุไว้ก็คือ 1. การพึ่งพางบประมาณภาครัฐ อันนี้ชัดเจน รายได้ส่วนใหญ่โดยเฉพาะจาก Defense Electronics กับ Naval and Power มาจากสัญญากับรัฐบาล ถ้ามีการเปลี่ยนนโยบาย ลดงบ หรือโครงการล่าช้าก็อาจจะกระทบรายได้โดยตรงเลยค่ะ 2. การแข่งขันที่รุนแรง อย่างที่คุยกัน ถึงจะมี niche แต่ก็ยังแข่งกับรายใหญ่ ซึ่งอาจจะกดดันเรื่องราคาหรือส่วนแบ่งตลาดได้ 3. ความผันผวนตามวัฏจักรเศรษฐกิจ ส่วนธุรกิจการบินพาณิชย์หรือ commercial aerospace เนี่ยค่อนข้างอ่อนไหวตามเศรษฐกิจโลกนะคะ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี คนเดินทางน้อยลง ยอดสั่งซื้อเครื่องบิน ชิ้นส่วนก็อาจจะกระทบได้ 4. ความซับซ้อนในการดำเนินงาน โครงการที่ CW ทำมันมักจะใหญ่ซับซ้อน ใช้เทคโนโลยีสูง ข้อกำหนดเรื่องคุณภาพ เวลา ต้นทุน เข้มงวดมาก ถ้าบริหารจัดการพลาดก็อาจจะเจอปัญหาต้นทุนบานปลาย หรือเสียชื่อเสียงได้ค่ะ 5. เรื่อง valuation กับ sentiment ตลาด คือถึงพื้นฐานจะดีแต่ราคาหุ้นมันก็ผันผวนได้ตามตลาด ตามความคาดหวังของนักลงทุนนะคะ โดยเฉพาะหลังผลประกอบการออกมาดีมากๆ อย่างไตรมาส 2 เนี่ย ก็อาจทำให้ตลาดคาดหวังสูงขึ้นไปอีก ถ้าต่อไปทำได้ต่ำกว่าคาด ราคาหุ้นก็อาจจะปรับลงได้ ทั้งๆที่บริษัทอาจจะยังโตอยู่
ความเสี่ยงเรื่องงบรับนี่ดูจะเป็นปัจจัยภายนอกที่ควบคุมยากสุดเลยนะครับ และมันอาจจะเชื่อมโยงกับความเสี่ยงอื่น ๆ ด้วยไหมครับ
เป็นประเด็นที่ดีค่ะ ความเสี่ยงพวกนี้มันไม่ได้แยกกันเด็ดขาดนะคะ เช่น ถ้าเกิดเศรษฐกิจถดถอย ความเสี่ยงข้อ 3 นอกเหนือจากกระทบการบินพาณิชย์แล้ว ยังอาจจะกดดันให้รัฐบาลต้องลดงบกลาโหม ความเสี่ยงข้อ 1 เพื่อเอาเงินไปใช้อย่างอื่นแทน ซึ่งก็จะกระทบ CW ซ้ำไปอีก หรือการแข่งขันที่แรง ความเสี่ยงข้อ 2 อาจทำให้ CW ต้องรับสัญญาที่เงื่อนไขท้าทายขึ้น เพิ่มความเสี่ยงในการบริหารโครงการ ความเสี่ยงข้อ 4 ไปอีก ดังนั้นเวลาดูความเสี่ยงต้องมองภาพรวมความเชื่อมโยงกันด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ต้องมองแบบองค์รวมจริง ๆ ทีนี้จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งจุดแข็ง โอกาส ความเสี่ยง พอจะสรุปได้ไหมครับว่า หุ้น CW น่าจะเหมาะกับนักลงทุนแบบไหน แล้วอาจจะไม่เหมาะกับใคร
จากภาพรวมทั้งหมดนะคะ ดิฉันคิดว่า CW อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่มองหาการลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและการบินที่ค่อนข้างมั่นคง เพราะมีbacklog สูงรองรับรายได้ค่อนข้างแน่นอนระดับหนึ่ง แล้วก็ธุรกิจกระจายตัวในหลายส่วน คนที่เชื่อในแนวโน้มระยะยาวของอุตสาหกรรมเฉพาะทาง เช่นเทคโนโลยีทางทะเล Naval Tech ที่สำคัญเชิงยุทธศาสตร์ หรือการฟื้นตัวของการบินพาณิชย์ แล้วก็การลงทุนในพลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งล้วนเป็นจุดที่ CW แข็งแกร่ง นักลงทุนที่เน้นลงทุนระยะกลางถึงยาว โดยคาดหวังผลตอบแทนจากการที่margin ขยายตัวตามที่บริษัทตั้งเป้าไว้ กระแสเงินสดอิสระที่แข็งแกร่งต่อเนื่อง แล้วก็การคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นค่ะ ทั้งปันผลทั้งซื้อหุ้นคืน แล้วกลุ่มไหนที่ไม่น่าจะเหมาะครับ ในทางกลับกันนะคะ CW อาจจะไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนที่เน้นผลตอบแทนระยะสั้นหรือเก็งกำไร หุ้นกลุ่มนี้มักจะไม่ได้หวือหวาเท่าหุ้น tech หรือหุ้นโตเร็วอื่นๆ แล้วผลจากโครงการใหญ่มันก็เห็นผลในระยะยาวมากกว่า คนที่ไม่สามารถรับความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกได้มากนัก โดยเฉพาะความผันผวนจากนโยบายงบประมาณรัฐ หรือความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ควบคุมยาก แล้วก็อาจจะกระทบราคาหุ้นได้ ถึงแม้พื้นฐานระยะยาวยังดีอยู่ก็ตามค่ะ
ครับ ชัดเจนมาก งั้นก่อนจะจบกันวันนี้สรุปภาพรวมของ Curtiss-Wright ที่เราได้จากการเจาะลึกข้อมูลก็คือ เป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางสูง ในตลาด Aerospace Defense Electronics โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Naval and Power มีความได้เปรียบแบบ Soft Moat จากเทคโนโลยี ความสัมพันธ์กับลูกค้า ถึงแม้จะต้องแข่งกับรายใหญ่ แต่ก็สร้างพื้นที่ของตัวเองได้ มีแนวโน้มเติบโตจาก Backlog ที่สูง และก็กลยุทธ์ Pivot to Growth แต่ก็ต้องระวังความเสี่ยงจากงบรัฐ วัฏจักรเศรษฐกิจและการแข่งขัน โดยรวมแล้วดูเหมาะกับนักลงทุนระยะกลางถึงยาวที่มองหาความมั่นคง และการเติบโตในอุตสาหกรรมเฉพาะทางนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่น่าคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันไปนะคะ คือเมื่อเราเห็นว่า CW เขามุ่งไปที่เทคโนโลยีเฉพาะทางขั้นสูงมาก ๆ โดยเฉพาะระบบที่ซับซ้อนสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อย่างนิวเคลียร์ ระบบทางทะเลเนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจนะคะว่า การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดด หรือ technological disruption หรือการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหญ่ในอนาคตเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อทิศทางและกลยุทธ์ของ CW อย่างมีนัยสำคัญได้ยังไงบ้าง คือผลกระทบจากปัจจัยเชิงโครงสร้างเหล่านี้ในระยะยาว อาจจะมีน้ำหนักมากกว่าความผันผวนของวัฏจักรเศรษฐกิจ ที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันก็ได้นะคะ การที่บริษัทจะปรับตัวแล้วก็คว้าโอกาสจากการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ยังไง น่าจะเป็นคำถามสำคัญสำหรับคนที่สนใจติดตาม CW ต่อไปในอนาคตค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจและชวนให้คิดตามจริง ๆ ครับ หวังว่าการเจาะลึกข้อมูลของ Curtiss-Wright ในวันนี้ จะมอบมุมมองที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ช่วยให้เข้าใจบริษัทนี้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ